แม้จะอยู่ที่ใดฉันจะตามไปดูแล มีเธอเป็นเส้นชัยไม่ระยะทางเป็นลายแทง อยู่กับเสียงดนตรีจะฟังเสียงกลองหรือเสียงแคนใช้ชีวิตที่มีให้สมญานามให้ฉันได้จูบเธอก่อนนอนได้แกล้งเธอทุกคืนให้เธอได้ฟังฉันอ่านกรอน
สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเล่นเปียโนเพลงจุ๊บก่อนนอนครับผม เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ G drop flat นะครับ ก็คือคีย์ F sharp บนเปียโนสำหรับกีตาร์ก็จะ drop สายกีตาร์ลงนะ ให้มันต่ำลง แต่เปียโนเรา drop ไม่ได้นะ เราก็ต้องเล่นคีย์ที่มันลงมาจาก G นะครับ ก็เป็น F sharp โอเค ก็จะยากนิดนึงนะครับ คอร์ดแรกก็จะเป็นคอร์ด B boy ต่อด้วยคอร์ด A sharp 7 ต่อด้วยคอร์ด D sharp minor 7 และคอร์ดสุดท้ายนะครับก็คอร์ด G sharp minor 7 คอร์ดก็จะเล่นวนไปแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบอย่างละ2จังหวะนะครับ คือคอร์ด B 1 2 เปลี่ยนคอร์ด A sharp 7 1 2 เปลี่ยนคอร์ด D sharp minor 7 1 2 เป็นคอร์ด G sharp minor 7 2 วน 2 1 2 1 2 1 2 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนอีก part หนึ่งจะเป็น part ที่ท่อน intro หรือว่า outro นะครับ ก็เป็นท่อนที่บรรเลงดนตรีไม่มีร้อง เราจะเล่นประมาณนี้ครับประมาณนี้ คือมือซ้ายกดเหมือนเดิม เหมือนกับตอนเล่นคอร์ดนะครับ ส่วนมือขวานะครับ ก็มีเมโลดี้แค่ชุดเดียวนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ทวนอีกทีนะครับ ลองเล่นพร้อมคอร์ดดูครับ สังเกตว่าตัวไหนมาพร้อมตัวไหนนะครับ ช้าๆนะครับ สังเกตว่าตัวไหนมาพร้อมกันนะ กดคอร์ดมาก่อน เปลี่ยนคอร์ด คอร์ด เปลี่ยนคอร์ด วนใหม่ ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครคล่องแล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่นกับเพลงจริงดูครับ
แม้จะอยู่ที่ใดฉันจะตามไปดูแล มีเธอเป็นเส้นชัยไม่ระยะทางเป็นลายแทง อยู่กับเสียงดนตรีจะฟังเสียงกลองหรือเสียงแคนใช้ชีวิตที่มีให้สมญานามให้ฉันได้จูบเธอก่อนนอนได้แกล้งเธอทุกคืนให้เธอได้ฟังฉันอ่านกรอนได้พูดว่าคิดถึงฉันดึงเธอเข้ามากอดไว้ ให้เธอฟังเสียงใจพอดูในยามเธอหลับไหล ได้พูดว่ากูดไนให้ฉันได้จูบเธอก่อนนอนได้แกล้งเธอทุกคืนให้เธอได้ฟังฉันอ่านกรอนได้พูดว่าคิดถึงฉันดึงเธอเข้ามากอดไว้ ให้เธอฟังเสียงใจพอดูในยามเธอหลับไหล ได้พูดว่ากูดไนฉันบอกฝันดีเธอยามจะนอนคิดถึงเธอเป็นชาเป็นตอนชีวิตจริงไม่ใช่ในละครและไม่ได้ about me กว่าเธอจะงอนฉันคิดถึงเธอที่สุดที่สุด Baby so cute ไม่หยุดไม่หยุดนายเป็นไรพ่อใจพี่บริสุทธิ์ไม่ต้องเครียดไปพี่เป็นคนสนุกรอยยิ้มของเธอมันสะดุดที่ตา ไม่ค่อยจะมีเพลาโทษที่น้องนางพี่เป็นลูกชาวนา ไม่ได้เป็นซุปเปอร์คาร์แบบนี้แล้วใจเธอยังอยากจะแต่ง บ้านมีเป็นหลักเป็นแหล่งทั้งใจให้เลยไม่ได้คิดจะแบ่ง เธอไม่ต้องกลัวจะแข่งใคร แม้จะอยู่ที่ใดฉันจะตามไปดูแล มีเธอเป็นเส้นชัยไม่ระยะทางเป็นลายแทง อยู่กับเสียงดนตรีจะฟังเสียงกลองหรือเสียงแคนใช้ชีวิตที่มีให้สมญานามให้ฉันได้จูบเธอก่อนนอนได้แกล้งเธอทุกคืนให้เธอได้ฟังฉันอ่านกรอนได้พูดว่าคิดถึงฉันดึงเธอเข้ามากอดไว้ ให้เธอฟังเสียงใจพอดูในยามเธอหลับไหล ได้พูดว่ากูดไนให้ฉันได้จูบเธอก่อนนอนได้แกล้งเธอทุกคืนให้เธอได้ฟังฉันอ่านกรอนได้พูดว่าคิดถึงฉันดึงเธอเข้ามากอดไว้ ให้เธอฟังเสียงใจพอดูในยามเธอหลับไหล ได้พูดว่ากูดไน
ตอนที่จะนอนฉันก็อยากจะเห็นหน้าตื่นมาก็เจอเธอเป็นคนแรกที่สบตา ถึงจะอยู่ไกลแต่มันไม่ใช่ปัญหา เพียงแค่ได้เจอ ฉันจะไปทุกเวลาไม่อยากจะพิมพ์ผ่านโทรศัพท์อยากจะหลับพร้อมเธออยากให้รู้รักเธอตลอดจะเขียนเพลงนี้มาให้เธอดีใจบ้างไหมที่อยู่ในเพลงคำว่ารักพูดผ่านไหมแล้วออกไปเป็นเสียงเพลง
แม้จะอยู่ที่ใดฉันจะตามไปดูแล มีเธอเป็นเส้นชัยไม่ระยะทางเวลาเทง อยู่กับเสียงดนตรีจะฟังเสียงกลองหรือเสียงแคนใช้ชีวิตที่มีให้สมญานามให้ฉันได้จูบเธอก่อนนอนได้แกล้งเธอทุกคืนให้เธอได้ฟังฉันอ่านกลอนได้พูดว่าคิดถึงฉันดึงเธอเข้ามากอดไว้ ให้เธอฟังเสียงใจพอดูในยามเธอหลับไหล ได้พูดว่ากูดไนให้ฉันได้จูบเธอก่อนนอนได้แกล้งเธอทุกคืนให้เธอได้ฟังฉันอ่านกลอนได้พูดว่าคิดถึงฉันดึงเธอเข้ามากอดไว้ ให้เธอฟังเสียงใจพอดูในยามเธอหลับไหล ได้พูดว่ากูดไน